สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะเปิดโลกทัศน์ทุกท่านให้รู้จักกับท่านอาจารย์มากยิ่งขึ้นรวมถึงศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ด้วยนะคะ
อ่ะก็วันนี้นะวัน30
ส่งท้ายปี
ก็เป็นปกตินะ
ทุกคนต้องมีฉลองแน่ๆนะคะมีงานเลี้ยงแน่และเราก็พลาดไม่ได้เหมือนกัน
อืม
เราก็มีงานเลี้ยงที่บ้านภูเขาเหมือนกันนะจ๊ะ
อืม ก็ตามธรรมเนียมนะโอ้กี่ปีแล้วเนี่ยเราทำมา
ค่ะ ในกลุ่มลูกศิษย์ฮวงจุ้ยอาจารย์มานะคะ
ใช่ นะหลายปีแล้ว
เราก็จะมีการส่งแสงสุดท้าย ก็น่าจะเริ่มมีตั้งแต่พอมีรีสอร์ท
เออ
แล้วก็เริ่มมีบ้านพักนะคะเราก็เริ่มมีงานละ
อืม อืม
ส่งแสงสุดท้าย
นะท่านอาจารย์ก็สอนให้พวกเราทำเคล็ดนะเคล็ดบางอย่างที่เราเรียกว่าส่งแสงสุดท้ายรับแสงแรก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรามาส่งแสงสุดท้ายเนี่ยก็คือเหมือนกับดีป่าว่ามันเหมือนการกำหนดจิตนะ
ค่ะ
เราก็มาอธิษฐานเอาว่าอะไรที่มันไม่ดีในปีนี้เนี่ย เราก็ให้มันไปกับแสงสุดท้ายของปีเลยนะตอนพระอาทิตย์กำลังตกดินเนี่ยตอนนี้เวลาเนี่ยโพเพล6 โมง ก็ bye bye ปัญหายุ่งยาก
ลาก่อนนะนิสัยที่ไม่ดีของเราอะไรแบบนี้นิสัยที่อย่างเช่นนะถ้าเป็น
เออ เออนะ หนี้สิน
ทางจิตวิทยานะป่ะ เขาก็จะเหมือนกับว่าเอ้ยพอสิ้นปีแล้วบางทีเนี่ยเราก็กำหนดไว้
อืม
ว่าเราอยากจะตั้งใจทิ้งนิสัยอะไรที่ไม่ดีไปก่อน
เออนั่นแหละ
อย่างเช่นว่าอะไรดีอย่างเช่นว่า
ขี้เกียจ ขี้เกียจ ตื่นสาย
<laughs> แล้วก็ต้งใจว่าปีหน้าถัดไปนะ
เออั อืม
จะเริ่มต้นเช่นบางคนนะเขาบอกว่ายังไงรู้ว่าเขาบอกว่าคนบางคนที่
ทำอะไรใหม่เออ เออ
อย่างมีหนี้สินเนี่ย
อืม
แล้วเขาบอกว่าวิธีการเนี่ยนะป๋า
อืม
ให้ลองดูก่อนตามปกติแล้วเนี่ยเราจะเก็บหลังจากเราเหลือใช่ไหมตอนนี้เนี่ยให้
อืมอืม
เราจะใช้ก่อนเหลือแล้วเราค่อยเก็บ
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยเราให้เปลี่ยนใหม่เราอาจจะบอกไปเลยว่าปีหน้านะ
อืม อืม
เราจะเก็บก่อน
อืม
แล้วค่อยใช้
เออ
เหลือก็จะกลายเป็นเก็บอีกแบบหนึ่ง
เออ
แต่มีคนแนะนำฟังมาดีมากจริงๆมันก็ดีนะสมมติว่าตัวเราเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าโอ้ที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้เงินชักหน้าไม่เคยถึงหลัง
ว่า เออ อืม
นะคะชักหน้าเมื่อไหร่ได้แค่ข้างๆนะ
อืม
สักประมาณวันที่ 15เนี่ยต้องกินมาม่าแล้ว
อืม อืม อืม
อย่างนี้ไม่ดีนะคะให้ลองอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าเงินเดือนเราทั้งเดือน
อืม
สมมุติว่าเราอาจจะ หักอะไรไปแล้วหักค่าเช่าบ้านค่าอะไรไปแล้วเหลือเท่าไหร่
อืม อืม
ให้เราแบ่งใส่ซองไว้เลย
อืม
30 วัน
อืม
วันนี้ เราพอเราจะออกบ้านตอนเช้าเราหยิบซองนี้ไปสมมุติซองในทุกวันเราจะได้มีเงิน400
อืม
บาทใช่ไหม
อืมอืม
เราหยิบซองนี้ไป400 บาท
อืม
แล้วเราก็ดูซิว่า ตอนถึงตอนเย็น
อืม
เรากลับบ้านมาเราเหลือเท่าไหร่
อ่า
หลังจากนั้นวันพรุ่งนี้เหลือเท่าไหร่เราก็เก็บไว้เลยนะซองนี้เก็บไว้เลยวันที่สองเราก็หยิบวันที่สองที่มี400อีก
อ่า
คราวนี้นะความรู้สึกมันคือยังไงรู้ไหมป๋า
เออ
ฉันจะเหลือเงินเท่าไหร่วันนี้ฉันจะใช้เงินแล้วฉันจะเหลือเงินเท่าไหร่มันจะตื่นเต้นกว่าที่บอกว่าซื้ออะไรดีซื้ออะไรดี
เออเออเออ เออ
เห็นป้ายราคาเซลล์ปุ๊บต้องพุ่งเข้าไปเพราะว่ามันอดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่มี
อ่า เออแต่ว่าพอดูกระเป๋าปุ๊บมีแค่400
มันจะไม่มีนะ <laughs> ใช่ใช่ถูกต้องพอจะซื้อของเฮ้ยมีแค่400เว้ย
เออไม่ได้ละ
ต้องคิดใหม่แล้วอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นการฝึกวินัยที่ดีเหมือนกันแล้วเขาบอกเลยนะบัตรเครดิต
เออ เนี่ยแหละ เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
ถ้าคุณเป็นหนี้ บัตรเครดิตคุณเก็บไว้เลยบัตรเครดิตมีไว้จ่ายอะไร
เออ ไว้
บางคนบอกว่าเอาไว้จ่ายแค่ค่าน้ำมัน
เออไม่จริงหรอก
<laughs> อ่ะจริงๆแล้วนะคะวินัยในการใช้บัตรเครดิตห้ามใช้เกิน 10% ของวงเงินของบัตร
เออ
แต่ถ้าคุณห้ามใจไม่ได้เพราะทุกวันนี้เนี่ยมันจะแตะเพดานอยู่แล้ว
เออ
ทุกวันนี้จ่ายแค่ขั้นต่ำแล้วที่เหลือมันไม่เคยไปไหนนะคะมันยังอยู่ที่เดิมให้เก็บบัตรเครดิตนั้นไว้เลย
เออ เออ
ถ้าเป็นไปได้ตัดทิ้งเลยจ้ะอย่าใช้
ไม่ต้องใช้เออนะ
อ่ะที่เหลือเนี่ยก็คือการทยอยจ่ายผ่อนส่งครบแล้วก็จะทำให้ปีหน้าฟ้าใหม่นะเราก็จะไม่มีหนี้อีกแล้ว
เออมันจะลืมตาอ้าปากได้นะครับเพราะฉะนั้น
เออ
อย่างแรกคือกำหนดจิตก่อนทิ้งอะไรที่มันไม่ดีไปก่อนนะแต่ว่าการที่เราจะทิ้งได้เนี่ยอย่างที่ป๋าบอกว่าในทางฮวงจุ้ยเราเนี่ยอาจารย์สอนไว้ว่า
อืม ค่ะ อืม
เราฝึกโดยการเก็บของทิ้งวันละชิ้น
ค่ะ
แล้วเราก็จะชั่งน้ำหนักได้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรควรเก็บอะไรควรปล่อยเนี่ย
อืม
แล้วพอเราทิ้งไป27วันแล้วมันก็จะสร้างนิสัยวิธีคิดให้เราว่าอะไรเก็บอะไรทิ้ง
อืมอ๋อวันนี้ฉันจะทิ้งอะไรดีเงี้ยเหรอ
มันจะ มันจะทำให้เราตัดใจกับของที่ไม่ดีได้
ค่ะ
มันจะทำให้เราควบคุมอารมืณ์ได้ดีขึ้นนะครับ
อ ม
มันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแหละ แล้วพอสิ้นปีเราไปส่งแสงสุดท้ายเราก็เอาสัญญากับตัวเองว่าไอ้ของที่ไม่ดีเนี่ยเราไม่เอาละ เราทิ้งไปกับปีเก่าเนี่ยให้มันไปกับแสงดับไปกับพร้อมแสงเลย
อืม อืม อืม
นะ แล้วพอเช้าขึ้นมาเราก็มารับแสงแรกที่บ้านภูเขานะในพื้นที่ที่มีพลังนะ ดีที่สุดเนี่ยตรงเนินหัวมังกรเนี่ยไปยืนและอ้าเต็มที่เลย
เนยของ <laughs> นอนเลยได้ไหม
ได้จะอ่ะละจะ6
เอาผ้า
โมงไปนอนก้างอ้าแถวนั้นก็ได้นะ แล้วก็ไปตั้งสัจจะกับตัวเองไปกำหนดให้ตัวเองว่าปีนี้เราจะทำอะไร
ค่ะ อืม
โดยที่เรากำหนดที่มันเป็นมงคลนะยิ่งเรามีรายละเอียดให้มันเท่าไหร่
อืม ค่ะค่ะ
มันยิ่งสำเร็จได้ง่าย
เอาเช่นป๋ายกตัวอย่างเช่น
อ่ะสมมุติถ้าเราบอกว่าปีนี้เราจะเก็บเงิน1 ล้านบาท
ครับ
เราก็ต้องรู้แล้วว่า12 เดือน
อืม
เดือนหนึ่งเก็บเดือนละกี่บาท
เราต้องเก็บได้เดือนละเท่าไหร่อืม
วันหนึ่งเก็บกี่บาท
อืม
มันก็ต้องสอนไปใช่ไหม
แล้วเราก็ต้องเก็บให้ได้ตามนั้น
เออ
อืม
ให้ลองก่อน
ให้ลองก่อน
ให้เก็บก่อนให้เหลือเก็บก่อน
อืม
เขาบอกเนี่ยเก็บนะ มันก็กลับไปที่เคสที่อาจารย์สอนอีกแล้วการหยอดกระปุกออมสินเนี่ย ให้เราหักมายังไม่ใช้นะให้เก็บก่อน มันจะน้อยแค่ไหนก็ตาม10 บาท20 บาทก็ตามเนี่ย มันจะสร้างแรงความรู้สึกภายในใจว่าเรา มีเงินเก็บ
อื
เราอยู่ในพื้นที่ที่
ม
safe zone และเรามีเงินสะสม
ค่ะ อืม
เรามีเงินสะสมมันจะสะกดจิตตัวเองไปเรื่อยๆให้เราหยอดทุกวันวันละ10 บาท10
ใช่ อืม
บาทมันก็จะบอกตัวเองว่าเฮ้ยเราอยู่ใน
ค่ะ
แล้วมันจะสร้างความฟูขึ้นมาในใจว่าเฮ้ยเราเก็บเงินได้เออเราทำได้
ฉันทำได้ ฉันประสบความสำเร็จฉันมีเงินเก็บนี่นะ
อ่า
รู้ไหมคะวิธีที่ใช้แล้วได้ผลตั้งแต่ตอนแรกๆที่ไม่ค่อยมีเงินเนี่ยนะวิธีนั้นคืออะไรรู้ไหมคะ
เออ
อ่ะสมมุติว่าได้เงินมาปุ๊บ
เออ
จะหักออกจาก10%ของก้อนที่ได้
เออ
อ่ะก่อนเลยใส่ซองแดงแล้วก็ไว้ใต้หมอน
อืม เออ
ผ่านไปหนึ่งคืนย้ายไปใต้ฟูกอ่ะไม่ใช่ว่าผ่านไปหนึ่งคืนเอาไปใช้ไม่นะผ่านไปหนึ่งคืนย้ายไปใต้ฟูก
เออ อ่า
บางทีกว่าเราจะรู้ตัว
เต็มเต็มที่นอนแล้วนะ
ใช
แล้วก็พอมีเซลล์ปุ๊บ
่ เออแล้วเราก็บอกเฮ้ย
พอมีป้ายเซลล์ปุ๊บหมด
<laughs> ไม่ได้ เหมือนป๋าไงปีที่แล้วอ่ะป๋าตั้งใจว่าไงนะ
เออ
จะไม่ซื้อเสื้อใหม่ใช่ไหมไม่ซื้อเสื้อผ้าหรือแค่เสื้อ
เออไม่ซื้อใหม่เออ เสื้อผ้าซุปอย่างเลยไม่ซื้อใหม่เลย
ไม่ซื้อเสื้อผ้าใหม่เลยอ่ะแล้วป๋าทำได้ด้วยนะ
เออ มีพลาดครั้งเดียวคือกางเกงขาด
ค่ะ
ไปต่างจังหวัดกางเกงเป้าแตก
เพื่อที่จะไปซื้อ
ก็ต้องไปซื้อใหม่
ปรากฏว่า
ก็ตอนแรกตั้งใจว่าจะไม่ซื้อไง
ไม่ใช่ ก็จะไม่ซื้อไงปีนั้นปีไม่ซื้อไงเออเออ
ไม่ซื้อแล้วไง ไม่ซื้อเลย แต่ว่าวันนั้นไปกางเกงยีนขาดเนี่ย
ค่ะ
เออ
ก็เลยต้อง
จำได้
ค่ะ
ซื้อใหม่
อ่ะ
ค่ะ
ก็เป็นตัวแรกที่ซื้อ
อ๋อแล้วซื้อตัวเดียวหรือเปล่าหรือซื้อเหมา
เออ ซื้อ
เออได้เสื้อได้อะไรเพียบเลย
เฮ้ยเสื้อนั้นคนอื่นซื้อมาให้
เออ
แล้วก็มีไปญี่ปุ่นเนี่ยที่เราไปญี่ปุ่นแล้วก็ไปซื้อเสื้อของฝากดิสนีย์มา
อ่าไปญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นอืมอืมอืมอม อ๋อ
มีแค่2 ชิ้นในปีนี้ที่ซื้อนอกนั้นไม่ซื้ออันนี้ขนาดรองเท้าเน่าแล้วเน่าอีกนะ
โอ้โห อ่าอ่าอ่า
ยังไม่ซื้อเลย
แล้วป๋าก็เพิ่งรู้ตัวว่า
อ่า
ประหยัดเงินไปเยอะมาก
เยอะมากใช่
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเสื้อผ้าที่มีอยู่ในตู้เนี่ยก็ยังใส่ได้ทั้งปีก็ยังใส่ได้ทั้งปีอืม
มันก็พอใส่เออมันพอใส่มัน ไม่เดือดร้อนหรอก
เออ
นะจะเห็นเหมือนกันว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันก็จะวนถ้าดูรายการไปเรื่อยๆมันจะเริ่มซ้ำๆแล้วว่าเฮ้ยมันจะ2 อาทิตย์มาทีเว้ย
เออ
แล้วมันจะเป็น pattern เดียวกันนะจันทร์นี่จะเป็นสีครีมอังคารก็เป็นสีดำแต่พุธก็เป็นสีเขียว
มันซักสลับ
เอ
เอ
กันไป
อ
ไป
อ
มันก็ใส่ได้
ไม่จริงๆเสื้อผ้าเต็มตู้แหละพูดถึงจริงๆเสื้อผ้าเต็มตู้แหละ
เออ คือนิสัย
บางตัวบางตัวไม่เคยหยิบใส่ซะด้วยซ้ำแต่
ก็บอกแล้วว่านิสัย
ชอบอะไรนะหยิบตัวที่ชอบ
อะ ถูก
เออ
นิสัยเราอะต่อให้มีเสื้อผ้าเต็มตู้นะมันก็เลือกตัวเดิมนั่นแหละ
ตัวที่ชอบ
เออมันไม่ได้
อ่าเราก็ยังหยิบตัวที่ชอบอ
เพราะฉะนั้นก็อย่าไปซื้อมันเลยอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราโอ้โหประหยัดได้เยอะนะ
ืม ใช่ใช่ใช่จริงๆมันประหยัดได้เยอะ
แล้วถ้าเราทุกครั้งพอเราจะซื้อเราก็นึกเฮ้ยเราสัญญาไว้ว่าเราจะไม่ซื้อ
เรามีเงิน 400
เออ
เออเราก็
จริงๆสัญญาง่ายๆอย่างนี้ก็ได้นะ
แล้ว
ปีนี้จะไม่เพิ่มทรัพย์สมบัติอะไรเงี้ยยังไง
อ่ะ นี่แล้วตาโทบอกไง มันใช้คู่กับไอ้เงิน400ไง
เออ
เพราะว่ามีในกระเป๋า400เออทีนี้มันก็ซื้อไม่ได้ด้วย ยิ่งไปกันใหญ่เลยทีนี้ยิ่งเก็บเงินได้อยู่เลยนะ
เออ จริงจริงนะคะอ่ะลองดูนะลองดูนะลองดูสนุกสนุกนะคะ
เออ เอาไปทำกันแล้วกันเนาะ หวังว่าทุกคนก็มีจุดมุ่งหมายใหม่ในชีวิตนะตั้งโต๊ะเป้าใหม่ให้เรา
อ๋อ ขอ ขอให้เคล็ดง่ายๆได้ไหมขอให้เคล็ดง่ายๆในการอุดรูรั่วได้ไหมคะ
อืมอืม อ่า
บางคนเนี่ยถ้าไม่สามารถอุดรูรั่วได้จริงๆนะฝืนใจไม่ได้เลยเนี่ย วิธีการให้นำก้อนหินกลมมนนะคะแล้วก็ทาสีขาวซะ
อืม
เอาขนาดสัก8นิ้วขึ้นนะเส้นผ่าศูนย์กลาง8นิ้วขึ้น
อืมอืมอืม
วางไว้ข้างประตูหลัง
อืม
หรือถ้าเป็นไปได้สมมุติมีประตูทางออกหลายทางนะคะวางไว้ทุกประตูทางออกเลย
อืม
วางไว้ตรงไหนไม่ได้ขวางประตูนะคะวางไว้ข้างๆประตู
ข้างๆประตู
ด้านที่เปิดนะอย่าวางไว้ด้านที่เป็นบานพับไม่เอานะคะเราวางตรงนั้นแล้วเราก็กำกับไว้ว่านี่คือก้อนหินที่จะอุด
อืม
รอยรั่วรูรั่ว
เออ นะ
อุดค่าใช้จ่ายไม่ให้รั่วไหลหายไปกับอะไรก็ไม่รู้
อ่าอันนี้ก็สามารถทำได้นะทุกบ้านที่มีพื้นที่ก็ทำได้
ค่ะ
เอาเป็นกำลังใจให้
หวังว่าเคล็ดนี้จะมีประโยชน์แล้วก็เทปนี้จะมีประโยชน์สำหรับ
ปีหน้าฟ้าใหม่
ชายถูกต้อง
อันสดใสของพวกเรานะเข้าสู่ยุคเก้าเต็มตัวแล้ว
ค่ะ วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ